안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็พิเศษสุดๆในอีเวนต์นี้ก็เป็นตัวละครประจำเดือนสิงหาคมนะครับผมที่เราก็ดูความสามารถของน้องกันคร่าวๆกันแล้วเนาะแต่ในวันนี้นะครับผมเราก็จะได้เห็นตัวน้องจริง ๆ และความสามารถจริงๆเปอร์เซ็นต์จริงๆของน้องนะครับผมยินดีต้อนรับน้องฮิลดานะครับผมเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม โอ้โหดูท่าฟันหอกของน้องนี่สิ หอกเขาใช้แทงไม่ใช่เหรอ ฟันก็ได้ฟันหอกนะครับผมน่าจะเป็นตัวละครที่ทำ damage หนักหน่วงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าน้องเป็นสายวิกเนาะซึ่งความสามารถแรกของน้องนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการตก landmark ของศัตรูนะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะเปลี่ยนพื้นที่นั้นนะครับผมให้กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีสีนะครับผมโดยที่เรานั้นต้องจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 85% ของพื้นที่นั้นนะครับผมพอเปลี่ยนแล้วปุ๊บนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่รีบนะครับผมเราแค่รอศัตรูเนาะทำการทอยลูกเต๋า2ครั้งนะครับผมก็จะเปลี่ยนเมืองนั้นให้กลายเป็นเมืองของเราแบบถาวรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรารีบนะครับผมเราก็สามารถเดินดุ่มๆหรือว่า warp ไปตกที่พื้นที่ที่ไม่มีสีตรงนั้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเมืองของเราได้ทันทีนะครับผม สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีสีนี้ก็ศัตรูก็น่าจะแก้ทางง่ายๆนะครับผมโดยการมาตกที่พื้นที่ที่ไม่มีสีเนาะแล้วก็เปลี่ยนกลับให้เป็นพื้นที่ของศัตรู แค่นี้นะครับผมจบปิ้งเนาะแล้วอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมก็คือความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คเมื่อน้องก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 85% เนาะที่จะจ่ายค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมคูณ 5 นะครับผมแล้วก็อัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวละครทดลองเนาะก็คือการที่น้องนะครับผมสามารถทอย double แล้วก็จะได้รับ marble นะครับผมของเงินเดือนเนาะ 120% ของเงินเดือนนะครับผมกลับคืนมา อันเนี้ยก็จะเป็นความสามารถที่น้องใช้ผลิต marble เพียงความสามารถเดียวของน้องนะครับผมแล้วเราทอย double บ่อยไหม เฮ้ยเริ่มเกมมาแล้วก็ทอย double แล้วป่ะเพราะว่าเราทำไมเรามีการซื้อทอย double ครั้งแรกในการทอยมานะครับผมน่าจะเป็นครั้งเดียวเลยที่เราทอย double ได้ ว่าไปนั่นทอย12ทอย2อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แต่มันไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่อะเนาะ แต่ก็ขอบคุณนะที่เพิ่มมาให้ อีกหนึ่งความสามารถของน้องนะครับผมก็ยังคงเดิมเนาะก็คือความสามารถในการชาร์จโล่นะครับผมเมื่อเริ่มต้นทอยลูกเต๋ามีโอกาส 55% นะครับผมที่จะชาร์จโล่สามารถชาร์จได้สูงสุด 2 ขั้นนะครับผมบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราจบ turn มีโอกาส 70% นะครับผมที่เราจะทอยเต่าต่ออีก 1 ครั้งนะครับผมโดยการทอยครั้งนี้เนาะก็จะทอยแม่นนะครับผม 100% ถ้าเกิดว่าใครทอยไม่แม่นกะเกตไม่ถูกนะครับผมก็กรุณากดคู่ขี้ด้วยเนาะส่วนความสามารถของ CEO ของน้องนะครับผมก็ยังคงเดิมก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 60% เนาะที่จะวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับผม 5 ช่องหน้าหลังนะครับผมบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผล ขอพูดถึงโมเดลหน่อยนะครับผมคือน้องเหมือนคนจริงๆมากเลยอะน้องไม่เหมือนกับตัวละครเกมเศรษฐีน้องมีแสงมีเงานะครับผมมีการเคลื่อนไหวดุจดังมนุษย์จริงๆนะครับผม ดูอย่างตัวละครเดือนที่แล้วนะครับผม เนี่ยเห็นไหม แตกต่างกันมากนะครับผมนี่น้องไม่เหมือนคนเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นคนเนาะแต่น้องเคลื่อนไหวแปลกๆเห็นไหมไม่มีเงาด้วย เอ้ยถือว่าเป็นการออกแบบโมเดลที่ดีเลยนะครับผมดูแค่รูปการ์ดก็รู้แล้วเนาะ ดูดี ดูดี แต่ความสามารถเหรอ เสียดายจังนะครับผมเสียดายมากเลยเนาะ โอเคเราไปดูวิธีการหากันดีกว่านะครับผมวิธีการหาน้องอาจจะหาง่ายก็ได้ วิธีการหาน้องนะครับผมเราสามารถหาได้จากการอัพนะครับผมลูกแมวเนาะให้เป็น level max แล้วก็เอามาแลกนะครับผมให้กลายเป็นน้องเสืออันนี้เสือสีดำเขาเรียกว่าเสืออะไรอะเสือจากัวเหรอ แปลกๆนะ น่าจะเป็นเสือดำแหละอ๋อก็เสือดำไงเฮ้ยง่ายดีนะครับผมโอเคแล้วก็สะสมเสือดำนะครับผมให้ครบ5ตัวเนาะเอามาแลกตัวน้องได้เลยนะครับผม แล้วก็ใบแรกใช่ไหมใบแรกเราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับผมจากตรงนี้เนาะแล้วก็จะได้มาเป็นเลเวล10ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอัพไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้คืนมา1ใบเนาะมันจะเป็นเลเวล1นะครับ ระวังไว้ด้วยกันละกันเนาะ อ่ะใบแรกอะง่ายใบหลังๆอะโคตรยากนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเรานะครับผมได้รับน้อง ฮิลดามาแล้วนะครับผมเพียงแค่เราสะสมฮิลดา1ตัวเนาะเราก็รับไปเลยนะครับผมฟรีๆอัญมณีกันดูดกันเชิดนะครับผม 60% อู้ เอ้ยนี่มันกันดูดกันเชิดหรือว่าการจัดปาร์ตี้เฉยๆน่าจะเป็นการจัดการปาร์ตี้เฉยๆนะครับผม 60% เนาะก็รู้เลยนะครับผมว่าน้องเกลียดตัวอะไรนะครับผมเขาถึงแจกมาให้เนี่ย ก็มีอยู่ตัวเดียวนะ โอเคส่วนข้างล่างนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นจี้ที่เหมาะสมกับน้องที่เอามาให้น้องฟรีๆนะครับผม3วันเนาะก็คือสะสมนะครับผมเสือ2ตัวกับ4ตัวนะครับผมถ้าปิดน้องอ่ะก็ได้มาฟรีๆเลยนะครับผมทั้ง2จี้เนาะแต่เป็นจี้ระยะเวลานะครับผม เป็นจี้วาร์ปไปที่ไหนก็ได้แล้วก็สร้างหลุมดำกับจี้หมวกไทเทเนียมปาระเบิด ก็น้องไปใส่วิกอะเนาะก็เข้าใจได้นะครับผมส่วน costume ของน้องนะครับผมขอดูรูปหน่อยสิ ว่าสวยหรือเปล่ากลายเป็นสีขาวเลยเหรอ หุยจากเสือดำกลายเป็นเสือขาวลายจูด ดามิเชียนเหรอ ดับดอ อะไรนะลายจุดอะ101ดามิเชียนนะครับผมถูกต้อง เฮ้ยสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเหมือนเป็น เทพธิดาวอลแครี่เลยนะครับผมอ๋อความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาเนาะเอาไปดูข้างนอกดีกว่านะครับผมความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาของ จีอีโวนะครับผมอันข้างแรกยังเหมือนเดิมนะครับผมก็คือก่อสร้าง 60% warp หน้าหลัง 5 ช่องบวก 10% เมื่อไม่เป็นผลนะครับผมแล้วก็อันข้างหลังเนาะ 60% นะครับผมป้องกันความสามารถในการขโมย marble นะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสามารถของคีมุนความสามารถของยอมราหรือว่าความสามารถของอาชาที่ขโมยเงินอะไรก็ตามที่ขโมยเงินนะครับผมน้องป้องกัน 60% เนาะแต่แอบกระซิบนะครับผม 60% ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกเพราะว่าตัวพวกนั้นน่ะมันตกได้รัวๆนะครับผมเดินผ่านเรารัวๆเราก็เสีย marble รัวๆนะครับผม 60% ไม่เพียงพอต่อการป้องกันนะครับผมอันนี้แอบกระซิบนะ <laughs> โอเคส่วนอย่างอื่นนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อันนี้กัน warp ตอนเริ่ม turn นะครับผม 60 เปอร์ ยังไงดีเนี่ย <laughs> ทำไมทุกคนทำหน้าทำตาเหมือนไม่อยากหา ไม่ใช่ทุกคนนะครับผมลุงเองนะครับผมอ๋อ ก็ไม่มี first impression ที่ไม่ค่อยดีกับน้องเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเล่นตัวละครทดลองมันก็เล่นยากอะเนาะถึงแม้ว่าจะมีการทอย double แล้วก็ได้เงินมานะครับผม แต่ประเด็นหลักของเราอ่ะไม่ได้อยู่ที่เงินของน้องเงินน้องอ่ะลุงหายังไงก็ได้ไม่มีความสามารถในการ spawn เงินลุงก็หาเงินได้แต่น้องเมื่อไปเจอกับตัวละครเดือนที่แล้วแล้วอ่ะ ที่ลุงเล่นตัวละครทดลองนะน้องสู้แทบไม่ได้เลยนะครับผมแบบไม่ได้เลยจริงๆนะ หรือว่าลุงสู้ไม่เป็น มันต้องมีอะไรสักหนึ่งอย่างอ่ะที่ทำให้น้องไปตกเมืองศัตรูแล้วน้องอ่ะทำการ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวหรือว่า warp ไปยังพื้นที่ศัตรูได้อีกแล้วก็แบบจ่ายตังค์แบบอ๋อ ใช่ ลุงยังไม่ได้ลองเล่นกับพวกจรวดยกเว้นข้ามทางแล้วก็บินเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรานั้นมีความสามารถในการทอยและได้เงินแล้วอ่ะเราทอย double 2รอบอ่ะเราได้จะได้เงินมากพอนะครับผมในการที่เราจะเปลี่ยนสี landmark ของเขาเนาะให้กลายเป็นไม่มีสีสัก 2-3 ที่นะครับผมแล้วเราก็รอนะครับผมเวลาที่เขาทอยมันก็ไม่ได้อยู่ดีสิ ถ้าเกิดว่าเราจะป้ายสีของเขาอ่ะ2ที่เมืองเราอ่ะก็ต้องมีอยู่แล้วประมาณ 4-5 เมืองนะครับผมที่จะทำให้เราชนะ เราอะสร้างแลนด์มาร์กไว้ก็จริงนะ แต่เราอะไม่สามารถสร้างเมืองที่อื่นๆได้ เพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการผุดเมือง โอ้ยปวดหัว I am headache ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับผมของดองของเรานั้นจะได้มาเยอะน้อยแค่ไหนก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าของดองของเรานะครับผมได้การ์ด S บวกน้องเสือดำมาเกิน 3 ตัว อ่ะเราก็เสียเพชรไปอีกสัก8,000 เพชรในการหาแมวเสือดำอีก 2 ตัวแล้วปิดน้องก็ได้นะครับผม ตัวละครนี้ 8,000 ก็ไม่น่าแพงไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียไปตั้ง 20,000 กับตัวละครนี้นะครับผมก็ถ้าเราชอบก็โอเคนะครับผมสำหรับสตรีมผมวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เป็นคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันเล่นกันสีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมใครปิดแล้วก็ขอยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้เล่นโหดๆปังๆนะครับผมไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ